สวัสดีครับ พบกับผม ungm Channel นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Garry's Mod กันครับ ซื้อมานานแล้วครับ แต่ยังไม่ได้แคสนะครับ นี่ให้ดูเลย ซื้อจริงๆ นี่ขึ้น Steam Start New Game ก็จะมาป่วนๆใน Garry's Mod หน่อยนะครับ Single Layer อะไร Loading World นะฮะ ก็รอมัน generate อะไรไป เร็วเร็วดิ เร็วจิ มากันแล้วนะครับนะ เมื่อกี้ก็ตัดอะไรไปนิดนึง มันโหลดช้าหน่อยนะครับแคสอยู่ ผมจะสอนวิธีลงแบบนุ่มๆนะ เลือก Object ก่อน แล้วก็ มีโซฟา เตียง เตียงใช่ไหม นี่ครับก็ขึ้นมาเลย ตัวขึ้นไป แล้วก็ นี่ แล้วก็ค่อยๆลง นี่ลงแบบไม่เสียเลือดเลยนะครับ ไม่เสียเลือดแม้แต่นิดเดียว อะไรนะ ก็โหลดมอดอะไรมานิดหน่อยครับ NPC Five Nights at Freddy Call of Duty อย่างนี้ครับ มัน นั่นไงครับ อยู่นู่น นี่พวกเรา เป็นพวก เป็น FBI อะ ผู้ร้ายว่าไง นี่ ยิงมัน นั่นแหละ เพื่อนเอามาเลย นี่ไง นี่ไง เก่งมากเพื่อน <coughs> เสียใจด้วยนะ แต่พอดีแบบ จะทำอะไรหน่อย ขอพื้นที่ส่วนตัวนะ อย่าว่านะ เพื่อนนะ เพื่อ แล้วก็ปล่อยเขาไว้ตรงนั้นนะ ช่างมัน <laughs> Star Mist วันนี้เราจะมาทำตามกระแสแอปแต๋วแตกใน Garry's Mod กันนะ ก่อนอื่นเสกหุ่น NPC มา Stylist Character นะครับต้องหุ่นนี่ลุงนี่ครับลุงบีน ลุงอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ก็ตัวก็อย่างนี้ก่อน ทางนี้แหละลุง ตุ๊ดเลย นี่ก็อย่างนี้นะ มือลุงแกก็อย่างนี้เลย นี่ท่าตุ๊ดนะ ตุ๊ดนะท่าอย่างนี้เลย ขาก็แบบอย่างนี้ เท้านิ่งนิ่งนิ่งซะเท้า แล้วเราก็ อีเอียงหน่อย แล้วก็นี่ครับ <coughs> สอนที่เล่นด้วยกันบางคนเล่นไม่เป็นนะ ก็เฟสโพสเตอร์ไป นี่ ก็เปลี่ยนหน้าได้นะ เลือกหน้าได้ Can't believe it ไปเลยก็เป็นก็แนวนี้ครับ I don't care anyway นะ Sorry Five more โอ้ย Joker โลยโอ้โห Happy หน้านี้นะ ถ่ายหน้าลุงแกหน่อยนะ ลุงเขาอยากให้ถ่ายรูปอะ ทำไม่ได้เดินไปใกล้ นั่นแหละ แชะ นี่ลุง หน้าร้อนนะลุง นะ เช็คกันได้เลย ลุงมีเพื่อนไหมล่ะผมรู้นะ นี่ใครเนี่ย ออกไป ยังอยู่นะ นี่ G-Man ครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเกม Garry's Mod มันจะกลายเป็นตุ๊ดซะแล้ว ท่านี้เลย ทาง กระเป๋าไม่มี นี่ก็อย่างนี้ มือก็อย่างนี้ หน้าก็ประมาณ นี่มาแล้ว Face Poser เจ I just can't believe it Can't believe it หน้านี้แหละ ลันลายคนนึงนะถ่ายรูป เจ อันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับบาย